ค่ะนี่อะไร Bread เล็กๆค่ะทุกคนจ้ะขนม <laughs> ขนม ของ snack ค่ะทุกคน อันนี้ส้อม ส้อมแล้วก็ช้อน Ooh, what is that? This is salad. อ่านี่สลัดค่ะทุกคนจ้ะเขามีอันนี้น้ำซอสสลัดมาให้ด้วยจ้ะทุกคนอันนี้ก่อน What is this? Ooh. สวัสดีค่ะทุกๆคน Hello everyone วันนี้มากินไป pick up food นะคะทุกคนจ้าดินเนอร์ค่ะ Olive Garden นะคะทุกคนจ้ามาดูเราได้อะไรมามั่งนะคะทุกคนจ้านี่ก็จะเป็นขนมปังค่ะ ขนมปังเนาะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นซุปนะคะทุกคนจ้าไม่รู้ว่าใส่อะไรมั่งเนาะ ซุป อันนี้เป็นอาหารอิตาเลียนนะคะทุกคนจ๋า อันนี้ก็จะเป็นพาสต้าซีฟู้ดค่ะทุกคน น่ากินไหมคะทุกคนจ๋า แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นสปาเกตตี้ meatball ค่ะ meatball ใหญ่ๆเลยค่ะทุกคนจ๋าและนี่ก็จะเป็นสลัดค่ะทุกคนจ๋า ก็ไม่มีอะไรมากค่ะทุกคนก็นี่นาก็ไม่ถ่ายให้ดูเนาะวันนี้กินอาหารเย็นเป็นอาหารฝรั่งนะคะ ทุกคนไม่ได้กินอาหารไทยเนาะวันนี้ขอกินอาหารฝรั่งวันหนึ่งค่ะทุกคนจ๋านี่ bread โอเคค่ะทุกคน คลิปนี้ก็นี่นาไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจและกดติดตามนะคะ ทุกคนจ๋าฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ